ใส่ชุดอะไรอ่ะอิ่ม
เฉยเฉย
หรอใส่เป็นด้วยเหรอเนี่ยเหรอ
ใช่ มาที่ฉันหน่อย ทำไมเหมือนคนบ้า
โอ้โห เอาเพิ่งจะรู้เราว่าเหมือนคนบ้า แล้วมันรัดแล้วมันอึดอัดไหมนะ
อ่าสบายเลยมีคนมีคนเอือ
โอ้ย
เอือเอือ เอือ พี่มาดูอะไรพี่มาดูอะไรหนูจะกระโดด
ใส่กางเกงดีๆบิดเป็นหินข้ามรั้วเลยมึง
นี่มาดูอะไร นี่มาดูอะไรแม่ว่าดูอะไร
เอา เออแม่วาวเห็นแล้วอะ
เนี่ยดูอะไรดิหนูจะกระโดด นี่มาดูอะไรเนี่ย
เออก็ดูอยู่ไปใส่ผ้าเดี๋ยวก็หมดเวลาดูโทรทัศน์ละปิดแน่งละ
เนี่ย ไม่เพราะวันนี้หนูไม่ได้ไปโรงเรียนไง
ลีลาอยู่ได้
ก็หนูไม่ได้ไปโรงเรียนเนี่ย
ตัวอะไรเนี่ย
มีไม่มาใส่ข้างไหน
ใส่ข้างในก็ใส่ไปเถอะโอ้ย
ใส่ตรงเนี้ย
หัดใส่เองไม่ต้องถาม โตแล้วทำอะไรด้วยตัวเองได้แล้ว
ถามก็ไม่ได้หนู นางยักษ์มายุ่งด้วยแล้วบ้งนางยักษ์วะด้วย
ทำกางเกงดีๆ
วันพ่อได้อ่ะอย่าเอาขาลงไปนู่นนะเพราะตรงนู้นคือที่